สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ มาพบช่องน้องอันดามันค่ะ วันนี้มาดูบรรยากาศวันนี้น่าดีน่านอนมากๆเลยนะคะ อากาศดีมากเลย เดินวนไปเราอาหารแล้วน้องอันดา นี่นะคะ น้องกินต้นสับปะรดนี่ค่ะ อาหาร ต้นสับปะรดนะคะ เรามีคะแนนซื้อจากผู้ใหญ่ใจบุญที่อุดหนุนผลไม้ออนไลน์ของเรานะคะนี่ค่ะ นี่นะคะ สับปะรดที่เราไปตัดมาแต่ละวันนะคะ เป็นอาหารของน้องช้าง ต่อหนึ่งวันนะคะ อันนี้เหลือ อันนี้ตอนเย็นนะคะ กินก่อนตอนเช้ากินไปแล้วครึ่งรถ อันนี้เหลือครึ่งรถนะคะ เป็นอาหารเป็นคะแนนที่เราได้จากคุณพ่อคุณแม่ผู้ใหญ่ใจบุญใจดีนะคะ ที่มอบให้นะคะ สวัสดีครับพี่ดี ครับพี่ดี ครับก่อน ไม่สนใจนะคะ นู่นมีรถจอดไม่สนใจค่ะ สนใจแม่ควาน <laughs> อยากกินกับของแม่ควานอย่างเดียวเลยอันดา ครับพี่ดี <laughs> เคยได้กินนะคะ นู่นนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ช่องน้องอันดามันด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องอันดามันค่ะ บอกคนไหนคะ นี่ค่ะ ยายทองจันทร์นะคะ แก่สุดค่ะ ยายทองจันทร์แก่สุด นี่น้องนาเดียนะคะ โอ้ยน้องแซนดี้พูดผิดนู่นปุกกี้อยู่ข้างบน นี่คุณยายของเราดู กินหญ้าแบบอร่อยอร่อยเลย อันดาก็ร้องสวัสดี นี่ สับปะรด สับปะรดน้องก็จะทานอย่างนี้นะคะ กินหญ้าแล้วก็กินต้นสับปะรดดูมาดูน้องกินยังไงสับปะรดทำความสะอาดหรือเปล่า ดูคุณยายกินต้นสับปะรดก่อนทำยังไงสะบัดหรือเปล่าเนาะฮะ สะบัดหรือเปล่า โอ้ปัดเล่นแล้วอันดา คุณยายปัดเล่นแล้ว อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ทางช่องน้องอันดามันนะคะ น่าอร่อยค่ะนี่ค่ะต้นสับปะรดเขาจะเลือกกินเยอะกว่าหญ้านะคะคุณยาย ช้างทุกเชือกนะคะก็จะกินต้นสับปะรดเราก็เลยจำเป็นต้องซื้อมาให้ น้องช้างได้ทานนะคะสับต้นสับปะรดต้องซื้อเนาะไม่มีฟรีเหมือนหญ้าเนาะ น้องดูน้องกินก็อร่อยนะคะนี่ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญใจดีนะคะ ที่มาอุดหนุนผลไม้ของเรานะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ช่องน้องอันดามันพังนาเดียด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ